ขอสลับไปดูทางการไฟฟ้านครหลวงกันบ้างหรือว่า MEA คุณผู้ชมครับล่าสุดมีการร่วมมือกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับจัดงาน Show and Share Innovation for the Better Life สองพันยี่สิบห้า นวัตกรรม สาม ไฟฟ้า แสดงผลงานและนวัตกรรมระบบไฟฟ้าที่พัฒนาขึ้น รองรับการใช้พลังงานอย่างยั่งยืนในยุคดิจิทัลและสังคมคาร์บอนต่ำนะครับ โดยนายเกษมสะทองฮักผู้ช่วยผู้ว่าการสายงานวางแผนและนวัตกรรมระบบไฟฟ้าการไฟฟ้านครหลวงหรือ MEA ครับเปิดเผยว่างานนี้ถือเป็นเวทีสำคัญครับในการโชว์ผลงานนวัตกรรมระบบไฟฟ้าที่พัฒนาขึ้นเพื่อนำไปใช้งานจริงทั้งหมด สามสิบหก นวัตกรรม จากนวัตกรรม สาม การไฟฟ้าตั้งแต่โซลูชันด้านโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะ อุปกรณ์และเทคโนโลยีดิจิทัลที่ช่วยเพิ่มความแม่นยำในการควบคุมและตรวจสอบระบบไฟฟ้าตลอดจนแนวคิดการใช้พลังงานอย่างยั่งยืนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับ
ก็สำหรับงานวันนี้เนี่ยก็เป็นงานที่ที่ดีนะครับ ที่เราทั้งสามการไฟฟ้าได้มาร่วมโชว์แล้วก็ and share กัน เพราะจริงๆแล้ว เราอยู่ในในเส้นทางพลังงานตรงนี้นะครับ ทุกวันนี้ เราไม่ได้ จะทำเพื่อเพื่อการพัฒนาอย่างเดียวนะครับ จริงๆจะเห็นว่าทั้งสามการไฟฟ้าเนี่ยเขาจะเน้น การสร้างนวัตกรรมการพัฒนาระบบงานใหม่ๆเข้ามาเกี่ยวข้อง รวมถึง ทำให้เกิดความยั่งยืนในอนาคตนะครับ จะเห็นว่าทิศทางทุกอย่างเนี่ยเรามีโรดแมพมีการพัฒนาวางแผนไว้ชัดเจนนะครับ
โดย MEA นะครับซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบระบบจำหน่ายไฟฟ้าในพื้นที่กรุงเทพนนทบุรีและสมุทรปราการก็ได้มีการพัฒนานวัตกรรมเพื่อรองรับการใช้งานความปลอดภัยและการดำเนินงานที่ตอบสนองความต้องการของเมืองใหญ่ครับรวมถึงการจัดทำสถานีย่อยไฟฟ้าแบบกรีนที่ลดการใช้ก๊าซ เอส เอฟ หก ตามยุทธศาสตร์ Triple Go for Gold เพื่อรองรับการลดคาร์บอนและความยั่งยืนในอนาคต นอกจากนี้ MEA ยังเตรียมเปิดตัวนวัตกรรมบริการใหม่ เช่นการพัฒนาแอปพลิเคชัน MEA Smart Light และบริการผ่าน ไลน์ Official ที่จะเชื่อมโยงข้อมูลและการให้บริการไว้ในที่เดียว เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในเมืองมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งการทำงานร่วมกันของทั้งสามการไฟฟ้าในครั้งนี้ จึงไม่เป็นเพียงแค่เวทีโชว์นวัตกรรมไฟฟ้าครับ แต่ยังสะท้อนถึงบทบาทของการไฟฟ้าไทย ที่พร้อมจะผลักดันระบบไฟฟ้าให้มั่นคง ปลอดภัยและก้าวทันความเปลี่ยนแปลงของโลกพลังงานยุคใหม่ครับ